ป้า ปู่ให้หวย นี่อะไรเนี่ย ดูนะปู่ให้หวย เสียชีพเสียชีพเสียชีพ ปู่ให้หวย
สี่
นี่ อะไร
ไม่รู้
พูดมา อยากรู้คืออะไรเนี่ย
10
เมื่อกี้เนี่ยนะเมื่อกี้มีอย่างนี้นะหนึ่งอย่างนะแล้วก็อย่างนี้นะแล้วก็อย่างนี้นะ
2 10
ไม่รู้ป้าก็ตีเอาเองนั่นแหละ อย่าเสียเชียวเดียวว่าเสียเชียวเดียวมาอย่าเสียเชียวเดียวมาอย่ามาอย่าป้า ถูกนะเมื่อกี้เนี่ยป้าตีเอานะอย่าเสีย คุณป้า เมื่อกี้ที่สื่อไปนะ เจ้ากรรมดู บอกตาผมนะอย่าเสียมาเชื่อ เราเจ้ากรรมนายเวร เดี๋ยวให้เรานะ อย่างที่พ่อหนุ่มคนนี้บอกนะ เราจะปล่อย เมื่อชาติที่แล้วทำอะไรกับเราไว้เดี๋ยวเรา เห็นนะ เนี่ย เดี๋ยวผมบอกให้ พอแล้วแค่นี้ เดี๋ยวผมวางมานี่ก่อนป้า นี่นะป้า ดู ข้างบนนะครับ พ่อปู่ขุนหารพ่อปู่ขุนศรีครับพระนั่นก็ต้องเอาออก แค่นั้นเอง จบ ใช่ถึงว่าทำไมถึงขายไม่ดีป้า อันนี้พ่ออันนี้ปู่ใช่ไหมปู่ผมใช่ป่ะ
ค่ะ
ป้าเอาลงเลย
เอาลงไปตั้งที่ไหนอ่ะ
เก็บ ไม่มีที่ตั้งก็เก็บป้ามาไว้ตรงนี้ปู่หารปู่ศรีสู่กับพระได้ไงอ่ะใช่ป่ะ
โอ้โห
ไม่ได้เดี๋ยวให้ลูกชายเอาลงเลย นี่ก็ลงโหลงให้แล้ว ขอยังไงป้าลองบอกดิ
ก็ไหว้นี่ก็ขอให้นั่นนะพ่อคุณศรีพ่อขุนหาร วันนี้ขอให้ลูกขายได้ขายดีเหลือใช้เหลือเก็บนี่ก็ขายว่าอย่างเงี้ย
แต่ช่วงหลังไม่ค่อยดีใช่ไหม
ก็ไม่พอไหว้วันนั้นก็ขายได้วันนั้น
อ๋อแล้วจะแล้วใช้ปู่ให้เป็นวันป้านั่งนี่ผมรู้แล้ว มา พ่อเจ้าปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชนะขออนุญาตนะเจ้ากรรมนายเวรนะมาเจรจากันหน่อยนะชุบเดียชุบเดียข้าพเจ้าไม่ได้เสือกไม่ได้ยุ่งนะอันนี้แล้วแต่เจ้านะเจ้ากรรมนายเวรนะอย่าเสือกชุบเดียไปยัง เอาโหสิให้เขาไหม1 2 3มองหน้านะจะเรียกเจ้ากรรมนายเวรมานะเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวลูกหลานปูนะออกมาเจรจากันนะอย่าเสียเชื่อบริยามายามาขอโทษนะอย่าเสียเชื่อบริยามาเชื่อบริยามายา บ้าดู เมื่อชาติแล้วมา มึงชอบให้กู ไปเอาของของใคร มึงชอบให้กูเนี่ย ไปเอาของของใคร แล้วคนนั้นแล้วคนแถวนั้นชาวบ้านแถวนั้นก็ลุมประชาทัณฑ์เกลียดกูเหม็นขี้หน้ากู เหมือนที่ ชาติเนี้ยที่คนเนี่ย ไม่เอามึงนะ มึงโมโหใครเป็นประจำอะไรเป็นประจำนั่นแหละกูจะปลดปล่อยมึงให้มึง คิดดีคิดร้ายให้มันยินยอมอะไรต่ออะไรชิบะเกชิมเรียบากเซชิม ชื่ออะไรครับเกี่ยวเสียชื่อ เอีย ป้าดูนะ เราชื่อเอี้ยกี เอี้ยกีเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัว เอง ป้า6 วัน ป้า ปู่ให้หวย นี่อะไรเนี่ย ดูนะปู่ให้หวย เสียชีพเสียชีพเสียชีพ ปู่ให้หวย
สี่
นี่ อะไร
ไม่รู้
พูดมา อยากรู้คืออะไรเนี่ย
10
เมื่อกี้เนี่ยนะเมื่อกี้มีอย่างนี้นะหนึ่งอย่างนะแล้วก็อย่างนี้นะแล้วก็อย่างนี้นะ
2 10
ไม่รู้ป้าไปตีเอาเองนั่นแหละ อย่าเสียเชียวเรียวว่าเสียเชียวเรียมายาเสียเชียวเรียมายามายาปาก ถูกนะเมื่อกี้เนี่ยป้าตีเอานะอย่าเสียป้าอยากขายดีขึ้นชีวิตป้าดีอยู่แล้วแต่ป้าอยากขายดีขึ้นน่ะให้ขายดีขึ้นน่ะป้าถือศีลแปดไหวเปล่า6 วันที่บ้าน
ไม่
ถือศีลแปดก็คือ ศีลห้าข้อสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ ไม่นอนฟูก แล้วก็ไม่ดูโทรศัพท์เกี่ยวกับความบันเทิง6 วันแล้วก็อะไรข้อละวุฒิมื้อเย็น ห้ามกินเนื้อสัตว์แค่นั้น มื้อเย็นห้ามกินเนื้อสัตว์ เช้ากลางวันห้
แต่กินข้าวได้
ามกินเนื้อสัตว์6 วัน แต่กินข้าวอะไรได้แต่อย่ากินเนื้อสัตว์แค่นั้นแหละ แล้วก็ศีลห้าให้ครบดูศีลห้ามีอะไรบ้างให้ครบแล้วก็อีก3 ข้อที่ผมบอกไป ไม่กินเนื้อสัตว์ ไม่มีสันทนาการที่ความบันเทิงทุกอย่าง แล้วก็ ไม่นอนฟูกอย่าเสียเชื่อให้เขาชื่อ เอียกีเอียกีเขาชื่อเอียกีเมื่อกี้ที่มา พอหมดทั้งสอง พอทำตรงนี้ตามครบแล้วปุ๊บเนี่ยอย่าเสียเชื่อบริยา แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมดูให้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองป้าหลักๆเลยคือท่านไหนเสียเชื่อบริยาเสียเชื่อบริยามายาขอ อนุญาตนะ ป้าพูดในใจด้วยนะข้าพเจ้าชื่ออะไรพูดไป นั่นแหละอายุเท่าไหร่พูดไปเกิดปีอะไรพูดไปปีนักษัตริย์อะไรพูดไปวันอะไรพูดไปจันทร์ถึงอาทิตย์พูดไป ขอสื่อสารเทวดาประจำตัวที่อยู่ในตัวข้าพเจ้าออกมาสื่อสารณบัดนี้เธอนะอย่าเสีย อ๋อป้าดูนะ ผมเจอแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองป้านะป้าดูนะอย่าเสียเชื่อ1 2 3 4 ข้อหรอ ทำถูกแล้วดีมาก หลังจากนี้ ป้า สวดมนต์ก่อนนอนนะแล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะชื่อเยี่ยกีแต่เมื่อกี้เนี้ยแล้วก็จบด้วยบทนี้ป้าบทสวดบูชาเสด็จพ่อร.5ทุกวัน ดีเลยแค่นี้ดีโอเคครับ กินดีอยู่ดีมีสุขขายดีขายดีเคยขายดีแล้วต้องกลับมาขายดีอีกนะเบียร์วันหนึ่งขายได้เยอะๆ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 เสียเชื่อมาเสียเชื่อมาเสียเชื่อมาเสียมาเสียเชื่อเชื่อมา เสียเชื่อมาไข่เว้ยไข่ไข่ไข่เว้ยไข่เว้ยไข่เว้ยให้ขายดีนะไข่เว้ยไข่ไข่ไข่บูชาเองแล้วขายดีเว้ยไข่เว้ยอย่าเสียเชื่อก้มหัวนะเชียว ไป